ครับ ลุงหนุ่มมาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับผม สวัสดี เพื่อนๆ ทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม พบพ้อกับผมลุงหนุ่ม Channel นะครับเนาะ เช้านี้ก็ มีเรื่องสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ ได้ รับรู้ได้เตือนภัยกันเนาะครับเนาะ บ่ว่าโควิดก็ดี ยาเสพติดเข้ามาในเกาหลีก็ดีนะพี่น้อง ก็จะเว้าเรื่องยาเสพติดก่อนแล้วกันพี่น้องเพราะว่าต้นเดือนนี่ก็ถูกจับอีกสามราย ค้ายาบ้า ซึ่ง มันมีมาตลอดเนาะยาเสพติดเนี่ย ก็บ่อยากให้เป็นข่าวแบบนี้มัน ในมุมลบของพี่น้องบ้านเฮาเนาะครับเนาะที่มันเบิ่งบ่ดีอะพี่น้อง มันบ่ซอยอิหยังให้เฮารวยเฮาดีขึ้นดอกครับก็ถูกจับจังซี่แหละครับผม และ มาค้ามาขายอยู่บ้านเขานี่ ถือว่า ค้ายาข้ามชาตินะพี่น้อง ซึ่งมันหนักนะโทษครับผม และเจ้าของก็ เอาอนาคตมาถิ่มครับผม บ่ว่าพี่น้องพ่อแม่อยู่ทางบ้านก็เสียใจแม่นบ่ครับผม และคุณเองก็ตัดอนาคตของเจ้าของ เสื่อมเสียไปฮอดพี่ฮอดน้องอีกทางบ้านเฮา ไผสิคิด สิเฮ็ดแบบนี้ก็เซาซะครับผมด้วยความวิงวอนเนาะ อย่าเฮ็ดเถอะครับมันบ่ดีดอก คนเสพก็ดีนะครับบ่อย่าไปคิดว่าเออมันซอยให้เฮาเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นกระปี้กระเป๋าบ่แม่นดอกครับผมอยู่ที่ใจเฮามากกว่าครับพี่น้อง งานหนักอยู่เกาหลีเฮาก็รู้ๆกันอยู่เฒ่าแก่เขาก็เคี่ยวอยู่แล้ว งานก็หนักอยู่แล้ว เฮายังไปคิดสิเสพอีกมันก็ บ่คุ้มค่านะพี่น้องทั้งแพงนะครับผม เฮ็ดงานมื้อนึงมื้อนึงก็เมื่อยล้าแล้วไปเสพหมดเงินแถมยัง ร่างกายเฮาอีกแฮ่งแย่ไปอะครับมื้อใดบ่มีเสพก็คุณสิแย่อีก ก็มาฝากเตือนกันนำเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความห่วงใยครับผม เพราะว่า ยาเสพติดนี่มีมาตลอดพี่น้อง ผมสิท้าวความให้เมื่อสองปีก่อนนี่ครับผม ถูกจับ คนไทยอยู่สามสิบคนซึ่งเป็นใน ข่าวใหญ่นะพี่น้องช่วงนั้นสองปีก่อน สามสิบคน คนค้าประมาณสิบกว่าคน ก็ไปจับได้สามสิบคนทั้งคนเสพ แล้วก็บอกว่ามีคนเสพอยู่ในเขตนั่นนะประมาณเป็นพันนะพี่น้อง นี่แหละครับเป็นข่าวใหญ่มาสองปีก่อน ถ้าผมจำบ่ผิดนะ แล้วก็มีจับผู้หญิงที่ลักลอบขนยานะพี่น้อง สองคน จับอันผู้ร่วมขบวนการขนนี่ เบ็ดเสร็จได้เจ็ดคนทั้งหมด อันนั้นล็อตใหญ่เลย อันนี้ก็ข่าวดัง นี่ก็มาต้นเดือนอีกจับได้สามคนอีก ซึ่งโอ้โหบ่จบบ่สิ้นนะพี่น้อง ข่าวยาเสพติด ที่เขาจับได้เมื่อสองปีก่อนที่เขาไปสัมภาษณ์นะครับ ก็ว่า คือฮอดบ้าน กดดันเจองานหนัก ที่จริงมันบ่บ่ใช่นะครับผมว่าบ่ใช่ดอกมันอยู่ที่ใจเฮามากกว่าพี่น้อง คือฮอดบ้านมันก็โทรหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้านะครับเนาะสมัยสมัยมันก็ทันสมัยอยู่แล้ว ข้อหากันเห็นหน้าเห็นตานะครับคุยกันก็มีกำลังใจสู่งานถึงผมก็คือกันโทรหาลูกหาเต้า หาแม่ ก็เห็นหอดหน้าคุยกันก็มีกำลังใจขึ้น อีกอย่างว่างานหนักเมื่อย งานหนักเฮาก็หาเงินที่เฮาได้ซื้อกับข้าวแซ่บๆมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามากิน ให้มันเซาเมื่อยเฮาก็สู้งานต่อ มันสิดีกว่าพี่น้องดีกับสุขภาพเฮานำ นี่แหละครับฝากเตือนกันแหน่จักหน่อยเพราะว่า บ่อยมากนะครับยาเสพติดเนี่ย ให้มันหมดสิ้นไปซะพี่น้องอย่าไปคิดเฮ็ดเถอะครับมันบ่ดีกับสุขภาพ แล้วก็เสีย ภาพลักษณ์เฮานำแล้วก็พี่น้องเฮาที่ทุกคนบ่ว่าผมก็ดีหรือผู้ใดก็ดีทุกๆคนที่เขามาทำงานเดือดร้อนลำบาก โดยมาหาเงินเพื่อสิส่งทางบ้านนะครับผม ก็สิบ่ได้เดือดร้อนกันนำเนาะ ทำงานนำระหวาดระแวงว่าย้านเขามาตรงมาตรวจทุกอย่างคิดไปสบปีพี่น้อง เพราะว่าเพราะว่า มัน มันหนักเนาะครับเขาก็ตรวจหนักบัดนี้ โดย ความหวังดีดอกครับผมที่มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้รับชมกัน สั่งเนื้อสั่งหมูมาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆเบียร์เหล้ามากินพอมีเหี่ยวมีแห้งนอนอาบน้ำนอนพักผ่อน ทำงานสิ้นเดือนมาได้เห็นเงินมันก็ ความเมื่อยความล้ามันก็หายไปอ่ะพี่น้องมันก็มีแต่ความสุขได้ส่งเงินให้พี่ให้ให้น้องให้ลูกให้เต้าให้พ่อให้แม่เนาะครับเนาะ มันจะมีความสุขมากกว่านะครับผม แล้วก็สิ บ่ต้องมา เสียอนาคต เจ้าของหรือถูกจับมานี่มันก็หนักอยู่แล้วโทษ ค้ายาข้ามชาตินะพี่น้อง แล้วไผอะสิมา พี่น้องพ่อแม่ไผอะสิมายามได้อะค่าตั๋วเครื่องบินบ่แม่นถูกๆกับพี่น้อง นะครับผม แล้วก็อีกเคสหนึ่งพี่น้องก็ฝากเตือนนำครับผมคือที่อยู่เนี่ย เคยมีนะครับเคยมีมา หลายปีแล้วแหละ เพื่อนทำงานนำกันขอที่อยู่ ว่าทางบ้านจะส่งไปรษณีย์มาให้ อันเพื่อนคนนี้ก็บ่รู้เนาะครับเนาะก็ให้ที่อยู่เพื่อนไป บาดส่งวัสดุมาตำรวจตามมาคุบอยู่โรงงานเลยนะพี่น้อง นี่แหละครับบอกที่มันขอที่อยู่มันหูมันก็หนี และไอ้บ่รู้อีโหนอีเหน่นี่ก็ถูกจับครับผม เพราะให้ที่อยู่เพื่อนไป ฝากเตือนกันนำพี่น้องด้วยความฮักความห่วงใยเนาะครับเนาะ แล้วก็มาประเด็นล่าสุดพี่น้อง ระบาดเข้ามาอีกระลอกแล้วโควิดครับผม ก็ฝากพี่น้อง ทุกท่านเนาะครับบ่ว่าต่างแดนหรือว่าทางบ้านก็ดีก็รักษาสุขภาพเนาะครับเนาะ เพราะว่า ระบาดระลอกสองมาแล้ว ทางเกาหลีก็ระบาดแล้วนะครับเริ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้เขาก็ระวังกันอยู่ และทางบ้านเฮานี่ ระบาดมานี่โอ้โหบ่น่าสิปล่อยให้ไป พ้นผ่านไปนู่นมานี่ได้แบบนี้นะครับน่าสิตรวจตาดีๆเออฮู้ว่า ตรวจพ้อแล้วก็กักตัวไว้นะครับเนาะ ยังมีสองมาตรฐานหรอกครับนี่เห็นเห็นได้ชัดนะรัฐบาลบ้านเฮานะเพราะว่าเศรษฐกิจย่ำแย่เพราะว่าอีหยัง มีแต่ออกมาแก้ต่างอย่างเดียวนะครับ อันนี้เช่นกัน โควิดเองระบาดเข้าไปในเมืองบ่พอไป สัมปปีเลยว่านี่ จักไปพุ่นไปพี่ โอ้แย่มากๆออกมาแก้ต่างอย่างเดียว แทนที่คุณสิรับผิดชอบคุณต้องมี มาตรการ เด็ดขาดได้ไหม ตรวจพ้อแล้วก็กักกันโตไว้ว่าแม่นสิให้เพียงพ้นผ่านทั่วเมืองอย่างสิ ผมก็ใจบ่ดีคือกันพี่น้องเพราะว่าลูกสาวก็พักอยู่แถวสุขุมวิทสามสิบเอ็ดอันนี้มาตรวจพ้ออยู่สุขุมวิทยี่สิบหกยังเยื่องกันเลยนะครับ โอ้ยตายตายนักเรียนก็กำลังสิเปิดเทอม ดีบ่ดีก็จะปิดเทอมไอ้ปิดโรงเรียนอีกเรื่องนี้หยุดอีกเรื่องนี้ข้าวเนี่ยก็เข้ามาอีก แย่สุดๆพี่น้องเบิ่งข่าวแล้วก็ตกใจเลย ซึ่งรัฐบาลมีแต่ออกมาแก้ต่างบ่รับบ่รับผิดชอบเลยพี่น้อง ว้าวแล้วก็ศูนย์ แย่มากๆแย่แบบสุดๆอีหลี รัฐบาลชุดนี้ บ่เคยรับผิดชอบอีหยังเลยมีแต่ออกมาแก้ต่างมีแต่ โบยความผิดไปให้ผู้นั้นผู้นี้ แดกภาษีประชาชนจนประชาชนสิอดตายแล้วซุมื้อนี้ เวรกรรมเมืองไทยอีหลีนะพี่น้องเวรกรรมของพี่น้องประชาชนไทยคนไทยเฮา ที่มีรัฐบาลแห่งซั่วจังซี่มาอยู่ อยู่จักปีละ สิหกเจ็ดปีละสิลากยาวไว้เป็นสิบปียี่สิบปีพุ่นนะเบิ่งทรง มีอิหยังเกิดขึ้นก็บ่เคยรับผิดชอบ มีแต่ออกมาแก้ต่างให้กัน แดกภาษีเขาบ่พอยังเฮ็ดให้ประเทศมันตกต่ำสุดๆนะพี่น้อง จังซั่นเขาบ่ หอบสังขารมาหาเงินต่างแดนกันดอก ก็บ่คิดเนาะ เฮ็ดอีหยังก็สองมาตรฐานมาตลอดพี่น้อง เว้าแล้วก็หงุดหงิดพี่น้อง ก็เลยขอเกริ่นจักหน่อยว่าสิบ่เว้าแล้วเด้ <laughs> เรื่องอัน รัฐบาลเฮงซวยชุดนี้ ครับก็ฝากพี่น้องนะครับด้วยความหวังดีครับผมรักษาสุขภาพล้างมือดูๆนะครับเนาะผมเองกับทำงานกับปิดจมูกตลอดนี่ก็ถอดออกมาหันครับมันเว้าว่าบ่บ่คล่องก็เลยถอดออก ครับด้วยความห่วงใยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ลุงหนุ่ม Channel พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องด้วยความฮักความ หวังดีเนาะจังเฮ็ดคลิปนี้มาเตือนพี่เตือนน้องครับผม สวัสดีครับ